รางวัลชนะเลิศครับได้แก่หมายเลข หมายเลขเจ็ดครับ และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับได้แก่ดีน่าปานิตาหวังชื่อ โดยน้องดีน่าครับจะได้รับทุนการศึกษามูลค่า สองพัน บาท
มงให้แล้วนะคะสองรุ่นนะคะ
สายสะพายและถ้วยรางวัลครับ
และหนูส่งคลิปไปค่ะ
นี่นะครับ
รีบวางแหละ
เก้าถึงสิบเอ็ดปีเตรียมตัวเลยลูก
สองสามครับ เรื่องนี้ครับ
เอาละครับ รุ่นต่อไปมาลุ้นกันนะฮะ ทุกท่านครับขอเสียงปรบมือให้กับรางวัลชนะเลิศของเราด้วยนะครับ G&Gness กวินดาราแชมเปิดครับ และเรียนเชิญถ่ายภาพร่วมกันนะฮะในโอกาสนี้ครับขอบพระคุณ ครูออมสินคุณศิลปศรอุดมแก้ว สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพและการเดินแบบ